ต่อไปมาดูทัศนคติ 10 ประการสำหรับผู้นำในศตวรรษที่ 21 นะคะ ข้อแรกเลยก็คือต้องทันสมัยมองอนาคตอย่างมีวิสัยทัศน์ ข้อ 2 มีสัมพันธภาพสร้างมิตรภาพเข้มแข็งและยั่งยืนนะคะ ส่วนข้อ 3 ปรับตัว ตอบสนองอย่างไม่แน่นอนรวดเร็ว อย่างแน่นอนและรวดเร็วนะคะ ข้อ 4 มุ่งมั่นเข้าใจความขัดแย้งจัดการด้วยสมองก็คือถ้า มีความขัดแย้งเกิดขึ้น ถ้าเราใช้กำลังมันก็จะไม่เกิดผลดีกับตัวเราแล้วก็กับบุคคล ฝ่ายตรงข้ามของเราด้วย เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้สมองแล้วก็ใช้ ความรู้สึกของเราใช้ความคิดเนี่ยพิจารณาก่อนที่เราจะพูดอะไรออกไปนะคะ ข้อ 5 สร้างแรงบันดาลใจไม่บังคับ ขู่เข็น แต่เราจะต้องมีแรง เรียกว่าสร้างแรงจูงใจและแรงบันดาลใจ ให้เขาเนี่ยได้ทำสิ่งนั้นตามที่เราต้องการนะคะ ข้อ 6 ทะเยอทะยานก็คือมุ่งสร้างความสำเร็จ มีความพยายามทำให้เกิดผลสำเร็จ คือผู้นำเนี่ยจะต้องมีความทะเยอทะยานมีความพยายามทำสิ่งนั้นให้ประสบความสำเร็จ แล้วก็คือต่อสู้กับอุปสรรคนะคะ คือไม่ย่อท้อนั่นเองค่ะ 7 โปร่งใสสร้างความไว้ใจให้เกิดขึ้น ข้อ 8 นะคะ เป็นพี่เลี้ยง คือเป็นผู้ดูแลคุณครู เป็นผู้ดูแลครู เป็นผู้ดูแลผู้ใต้บังคับบัญชาของเรา เมื่อไหร่ที่ผู้ใต้บังคับบัญชาของเรามีปัญหา เราก็สามารถเป็นครูพี่เลี้ยงให้คำปรึกษาได้ในทุกๆเรื่องนะคะ ก็คือเราจะไม่ทิ้งเขานะคะ 9 ซื่อสัตย์จริงใจไม่โกหกหลอกลวง คือต้องเป็นบุคคลที่น่าเชื่อถือ คือพูดอะไรแล้วก็คือต้องทำตามเหมือนที่ตัวเองพูด ซื่อสัตย์และจริงใจนะคะ ข้อ 10 มีพันธะรับผิดชอบ คำนึงถึงคำมั่นสัญญา คำนึงถึงความสำเร็จ หรือความล้มเหลว ปรับทิศทางที่ไม่ถูกต้องก็คือเราให้คำมั่นสัญญากับใครไว้แล้ว ผู้นำเนี่ยคือ สัญญาไว้กับองค์กรสัญญาไว้กับ คุณครูว่า เราเนี่ยจะไปในทางที่ โรงเรียนของเราจะนำโรงเรียนของเราไปในทางที่ใด เราก็ต้อง เขาเรียกว่ากระตุ้นให้คุณครูทุกท่าน ทำให้ได้เหมือนที่เราตั้งเป้าหมายเอาไว้นะคะ ต่อไปก็จะได้รับฟังในหัวข้อของ ท่านอาจารย์ทิพวรรณค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ คุณพี่ภูเพ่คนสวย ค่ะ ทักษะที่ได้ทราบไปเมื่อกี้คือเกี่ยวกับภาวะผู้นำนะคะ เป็นภาวะผู้นำที่เข้าสู่ศตวรรษที่ 21 จริง ๆ ตอนนี้เราเข้าสู่ศตวรรษที่ 21 มาได้เกือบ เข้าทศวรรษที่ 2 นะคะ 2015 นะ 2015 อันดับแรกเลยจากการนำเสนอที่พวกเราได้แนะนำตัวไป นั่นคือทักษะเป็น core subject ทักษะหลักในศตวรรษที่ 21 คือการเรียนรู้ภาษาแม่ให้ถ่องแท้ และเรียนรู้ภาษาสำคัญอื่นๆทั่วโลกนะนี่เป็นตัวแรกของ core subject ทีนี้เราไปดูการจัดการเรียนการสอนนะคะ เนื่องจากว่ายุคศตวรรษนี้นะคะ จริงๆ เราเคยได้ยินคำว่าโลกาภิวัตน์เนี่ยมานานมากแล้ว ตอนนี้มันน่าจะ ไม่ค่อยนิยมเนาะค่ะ จะกลายเป็นศตวรรษที่ 21 ศตวรรษที่ 21 ก็คือปี 2000 เป็นต้นมานะคะ การเรียนรู้ทุกอย่างเร็ว เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงเร็ว การสื่อสารข้อมูลเชื่อมโยงเครือข่ายจากตนเอง สู่ครอบครัวสู่สังคม สู่ประเทศและออกนอกประเทศนะคะ บางทีก็ออกนอกโลกนะคะ ก็คือตรงนี้แหละค่ะ มันเปลี่ยนแปลงไปเร็ว ในฐานะที่เป็นผู้นำนะคะ เราจะทำอย่างไร เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ส่งผลค่ะ ส่งผลอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้กับการเปลี่ยนแปลงการศึกษา เราจะย่ำที่อยู่กับที่รักสงบตลอดไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นผู้นำจะต้องเน้นนะคะ ต้องทำยังไงก็ได้ให้ผู้ใต้บังคับบัญชาคือครูเนี่ยสามารถมีความรู้ความสามารถแล้วไปพัฒนาผู้เรียนต่อ ทีนี้ดิฉันจะขอพูดถึง นะคะ การจัดการเรียนการสอนนะคะ การจัดการเรียนการสอน เราต้องดูก่อนว่าครูมีทักษะ หรือเปล่า ครูมีความพร้อมหรือไม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครูประจำการนะครูที่เคยชินกับทฤษฎีการสอนแบบเดิมนะคะเขาพร้อมที่จะรับการเปลี่ยนแปลงไหมพร้อมที่จะเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ ๆ หรือไม่ ผู้นำค่ะผู้อำนวยการสถานศึกษา ผู้อำนวยการโรงเรียนจะเป็นผู้ที่ส่งเสริมสนับสนุน แล้วก็สร้างครูของตนเองให้มีคุณภาพ อย่างเช่นตัวอย่างนะคะมีแท็บเล็ตนะคะจริงๆมีมาได้ 2 ปี 3 ปีแล้วนะการส่งต่อแท็บเล็ตคุณครูประจำชั้นนะคะบางท่านไม่ได้เกี่ยวกับอายุเลยนะคะ การเรียนรู้เทคโนโลยีไม่ได้เกี่ยวกับอายุเลยนะครูประจำชั้น เที่ยวที่โรงเรียนดิฉันได้สัมผัสมาเป็นโรงเรียนขยายโอกาสนะคะคุณครูประจำชั้นป .1 จะมีความรู้ด้าน ถึงแม้จะอายุ 55 ละนะคะแต่เขาเรียนรู้จากเด็กเนี่ยแหละค่ะ นะคะเพราะฉะนั้น การเรียนรู้เทคโนโลยีเนี่ยจะสังเกตได้เลยจากลูกหลานเราเองจากเด็กนักเรียนในปกครองของเราเองว่าเขาเร็วมากเร็วกว่าเรามากๆนะคะเร็วมากๆเพราะฉะนั้นผู้บริหารโรงเรียนผู้นำนะจะต้องทราบว่าครูของท่านนะครูของเราลูกน้องเรามีทักษะทางเทคโนโลยีเท่าทันโลกหรือไม่นะคะจากนั้นผู้บริหารเองก็ต้องมีความเข้าใจด้วยนะคะว่าเปลี่ยนแปลงเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรแล้วจะรับมืออย่างไรนะคะมีนโยบายอะไรที่มาใส่ใจคุณครูพัฒนาคุณครูหรือไม่นะคะแล้วเมื่อใส่ใจพัฒนาบุคลากรแล้วก็นำสู่ห้องเรียนนำสู่ครูหลักสูตรนะคะแล้วก็หลักสูตรเหล่านี้ครูที่มีคุณภาพเหล่านี้ก็จะนำสู่ผู้เรียนและผู้เรียนก็จะกลายเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ต่อไปนะคะ สิ่งสำคัญที่เราต้องเปลี่ยนแปลงด้วยคือการเปลี่ยนแปลงศาสตร์ในการสอนหรือ pedagogy นะคะต้องสะท้อนวิธีการเรียนรู้จะมานั่งท่องสูตรคูณตลอดโดยที่ไม่จำเลยว่า เวลาท่องสูตรคูณกลับมันท่องได้นะคะท่องแม่สูตรคูณไล่จากข้างล่างขึ้นข้างบนมันทำได้ไม่ได้สร้าง ความหลากหลายวิธีการนะเด็กบางคนอาจจะมีวิธีการจำที่แตกต่างอย่างนี้นะคะนี่คือการที่จะเปลี่ยนแปลงไปในศตวรรษที่ 21 คือเปลี่ยนแปลงศาสตร์ทางการสอนนะคะ ดังนั้นรูปแบบวิธีการสอนที่สำคัญและจำเป็นนะคะที่นำมาปรับใช้ในศตวรรษนี้ และดูท่าว่าจะ มีความสำคัญและเป็นไปได้มากก็คือการใช้ Bloom Taxonomy การใช้ทักษะจากการไม่ใช่การจำเนาะค่ะ การเป็นกระบวนการก่อนดีกว่ากระบวนการได้รับความรู้จะได้รับความรู้มาแบบไหนก็ช่างนะคะ เมื่อได้รับความรู้นั้นแล้วนะคะเด็กจะเกิดความจำเกิดความเข้าใจนะคะเกิดความจำเกิดความเข้าใจไม่พอค่ะเวลาเราเรียนเนี่ยอย่างเช่นวิชาวิทยาศาสตร์อยากให้เด็กเข้าใจเด็กต้องลงมือค่ะเด็กต้องเตรียมเนื้อหาจากบ้านนะคะพรุ่งนี้นะครูจะทดลองเรื่องนี้เรื่องนี้เตรียมอุปกรณ์หรือนักเรียนสนใจใครรู้เห็น การเปลี่ยนแปลงของโลกไหมคะพรุ่งนี้จะ มีฝนดาวตกนะนักเรียนพอจะทราบไหมคะเด็กจะต้องกลับไปทำการบ้านแล้วค่ะนะไปเรียนรู้มาเตรียมตัวเสร็จปั๊บมารับความรู้เพิ่มเติมโดยมีครูเป็นโค้ชนะคะเป็นพี่เลี้ยงคอยแนะนำและปรับกระบวนการนะสร้างกระบวนการให้เขา ดำเนินการพอดำเนินการไปแล้วเขาเกิดความรู้เขาเก็ตปั๊บเขาได้ทำได้ลงมือนั่นก็คือการลงลึกในความรู้ นะการลงลึกในความรู้จะเกิดความเข้าใจค่ะ ถ้าเราได้ลงมือทำนะลงมือทำสมมุตินะคะลงมือทำบัวลอยครั้งหนึ่งเราก็จะเกิดความซาบซึ้งและจำนะส่วนเราจะไปต่อยอดพัฒนาสูตรหรือไม่จะไปค้าขายจะไปสร้างธุรกิจของตัวเองหรือไม่อยู่ในขั้นของการใช้ความคิดนะคะการใช้วิจารณญาณสร้างสรรค์ความรู้วิเคราะห์สังเคราะห์นี่แหละค่ะก็จะเกิดการประยุกต์ใช้สามารถสร้างสรรค์ผลงานสิ่งใหม่ๆสามารถหาเมนูใหม่ๆนะคะสามารถสร้างอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ช่วยทำให้ชีวิตเราสะดวกสบายมากขึ้นนะคะก็จะขอสรุปการ เรียนรู้ในรูปแบบนี้นะคะรูปแบบ Bloom Taxonomy นะคะไม่ตายเลยจริงๆนะคะรูปแบบนี้ให้จำไว้ได้เลยนะคะให้ความรู้เด็กให้กระบวนการให้เด็กทดลองได้ปฏิบัตินะคะปฏิบัติเสร็จปั๊บเด็กเกิดความเข้าใจแล้วเด็กก็ เราก็จะเป็นคนที่คอยชี้แนะนะคะคอย กระตุ้นนะคะกระตุ้นครูที่อยู่ในศตวรรษนี้ต้องรู้จักยั่วยุนะคะรู้จักยั่วยุสร้างคำถามนะสร้างคำถามให้เด็กสร้างคำตอบเด็กจะรู้จักคิดค่ะ นะคะแล้วก็จะเกิดการสร้างสรรค์ความรู้นะคะกลายเป็นความรู้ที่คงทนถาวรประยุกต์ใช้ได้ในชีวิตจริงนะซึ่งในศตวรรษที่ 21 การแข่งขันสูง เด็กจะต้องมีทักษะอย่างที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะทักษะที่จำเป็นค่ะทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 11 ที่ได้ผ่านวิดีโอไปแล้วนะคะก็คือทักษะการเรียนรู้อันแรกที่เราได้ชมจากวิดีทัศน์นะคะ ทักษะที่สำคัญมากคือทักษะชีวิตค่ะดิฉันอยากเน้นเรื่องนี้มากเพราะว่าทุกวันนี้คือบางทีเด็กมีความรู้ มีความจำมีความเข้าใจแต่ไม่สามารถประยุกต์ใช้ได้นะคะทักษะการใช้ชีวิตและก็ เมื่อเข้าใจการใช้ชีวิตแล้วเด็กจะสามารถดำรงชีวิตและก็ประกอบอาชีพเลี้ยงตนได้อย่างถูกต้องนะคะตรงนี้สำคัญมาก แล้วก็ทักษะการเรียนรู้ ต่อไปยุคนี้นะคะเราจะเรียนรู้ แบบ learning skill คือทักษะที่สำคัญที่สุดของคนยุคนี้ค่ะตัวเราท่านที่นั่งอยู่ณที่นี้ก็เช่นเดียวกันนะคะต้องมีทักษะในการเรียนรู้นะคะต้องเรียนรู้ด้วยตนเองตลอดเวลานะคะเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้มีการเรียนรู้มีการต่อยอดนะคะสืบค้นหาข้อมูลแล้วก็จะสามารถสร้างนวัตกรรมหรือองค์ความรู้ใหม่ๆนะคะเป็นผู้มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ขึ้นมาได้นะคะจากนั้นสิ่งที่เป็นทักษะที่เน้นย้ำจึงเรียกได้ว่าเป็นทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 ก็คือทักษะทางสารสนเทศสื่อการใช้สื่อและเทคโนโลยี อาจารย์อย่างที่ดิฉันเกริ่นไปนะคะว่า เด็กทุกวันนี้เอาแท็บเล็ตวางให้เอามือถือใหม่ๆ iPhone 6 Plus อะไรก็แล้วแต่วางลงไป เห็นปุ๊บรู้ปั๊บนี่โหลดเกมได้นั่น สร้างโปรแกรมเขียนภาพนู่นนี่นั่นได้เขาทำได้โดยที่เขาไม่สามารถอ่านภาษาอังกฤษได้นะเด็กเล็กๆดิฉันพิสูจน์มาแล้วนะคะ คือสามารถรู้ว่าปุ่มเนี้ย กดแล้วเข้าเกมนะปุ่มเนี้ยกดแล้วออกโดยที่ผู้ใหญ่อย่างเราถ้าไม่มั่นใจว่าภาษาอังกฤษตัวนี้อ่านว่าอะไรเราก็ไม่กล้าคลิกนะจากสมัยก่อนสมัยที่เริ่มมีคอมพิวเตอร์ใหม่ๆนะคะจะสังเกตว่ายุคเรานะ generation เราเนี่ย เอ๊ะดิฉันหมายถึง generation ไหนนะ ยุคหลังจาก 2510 เป็นต้นมานะคะถึง 2530 นิดๆนะถึงต้นๆ 2540 เนี่ยจะเป็น generation ที่เราเริ่มมีคอมพิวเตอร์มาใหม่ๆนะจะสังเกตว่าพวกเราจะไม่ค่อยมีทักษะอันนี้ดิฉันพูดถึง ทั่วไปนะคะไม่ได้หมายถึงทุกท่านในที่นี้นะคะก็จะเรียนรู้ได้ช้าเนื่องจากกลัวผิดถ้าคอมพิวเตอร์มันเด้งอะไรขึ้นมาเราจะกลัวผิดแต่ผิดกับเด็กปัจจุบัน เขาสามารถใช้สื่อและเทคโนโลยีได้ง่ายด้วยความที่เขาสนใจใคร่รู้แต่ในฐานะที่เป็นครูและเป็นผู้นำทำอย่างไรเด็กจะเรียนรู้และมีทักษะการใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ ท่านทราบไหมคะว่าอินเทอร์เน็ตเข้าถึงได้แล้วเกือบทุกพื้นที่นะ 3G 4G มาหมดแล้วเด็กสามารถ search ข้อมูลจากแหล่งความรู้นะคะ search engine ต่างๆนะคะ Google Chrome นะ YouTube สามารถพิมพ์ไปแม้แต่ตัวเดียวนะคะอาจารย์ XXX เด็กเจอแล้วค่ะไม่ต้องพิมพ์คำว่าหนังโป๊ หรืออะไรนะคะขออนุญาตใช้คำแบบนี้เด็กเจอแล้วทำอย่างไรนะคะทำอย่างไรในฐานะผู้นำ อย่างน้อยๆพวกเราก็คือผู้นำที่อยู่ในบ้านใช่ไหมคะจะสอนเด็กอย่างไรให้มีทักษะการใช้สารสนเทศและสื่อและเทคโนโลยีอย่างเหมาะสมตรงนี้เข้าสู่ ทักษะของศตวรรษที่ 21 คือทักษะในการแก้ปัญหาอย่างมีวิจารณญาณนะคะเห็นปัญหาเห็นสื่อแล้วถ้าที่บ้านหรือผู้นำหรือครูได้สอนไว้ว่านะคะเห็นแบบนี้แล้วต้องคิดก่อนนะคะต้องวิเคราะห์ก่อนนะคะตนเองได้อยู่ในสถานการณ์นั้นจะคิดจะแก้ไขปัญหาอย่างไรนะคะนี่คือการใช้สื่อและเทคโนโลยีนะคะให้เหมาะสมกับศตวรรษที่ 21 ทีนี้นะคะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 สถานศึกษาจะต้องพัฒนาการเรียนการสอนไปแบบใดบ้างนะคะอันดับแรกเลยนะคะสภาพแวดล้อมทุกวันนี้ท่านหันกลับไปมองที่ห้องเรียนของท่านนะคะจัดห้องเรียนให้เอื้อต่อการเรียนรู้หรือไม่นะคะมีการเปลี่ยนป้ายนิเทศใหม่ๆบ้างไหมนะคะหรือว่าเทอมหนึ่งแล้วก็ยังใช้ต่อมาเทอมสองนะคะยังวันสุนทรภู่อยู่อันนี้ดิฉันยกจากห้องดิฉันเองเลยนะคะ <laughs> เนื่องจากว่าก็มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะก็เลย ต้องสอนให้เด็กเขารู้จักคิดรู้จักสนใจถ้าเด็กสนใจนะคะ อันนี้แหละค่ะทักษะแห่งการเรียนรู้ทักษะในศตวรรษที่ 21 จะเกิด เด็กสนใจครูเป็นติวเตอร์ให้ครูโค้ชให้นะคะ ตรงนี้จะเกิดการจัดการเรียนการสอนที่ครบนะคะครบความต้องการผู้เรียนอยากรู้อะไรนะคะผู้สอนอำนวยความสะดวกอะไรให้ได้บ้างนะคะสามารถให้เด็กคิดได้จากทุกอย่างไม่ว่าจะใบไม้หล่นก็สามารถให้เด็ก นึกและคิดแล้วก็ให้ปรัชญาชีวิตได้เลยนะคะตรงนี้จะส่งเสริมให้ผู้เรียนค้นพบความสามารถของตนเองสร้างแรงจูงใจในการเรียนรู้ตลอดชีวิตจึงเกิดการหลายๆสถานศึกษานะคะระดับอุดมศึกษา จึงเกิดคณะ ไม่ใช่คณะสิคะจึงเกิดสาขาการเรียนรู้การศึกษาตลอดชีวิตการศึกษาตามอัธยาศัยและการศึกษาตลอดชีวิตหรือ lifelong learning นะคะตรงนี้เราจะสร้างสภาพแวดล้อมอย่างไรให้ท้าทายสนุกสนานให้เด็กๆในห้องเราอยากรู้อยากเห็นตลอดเวลานะคะสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ได้หนึ่งค่ะครู นะสภาพแวดล้อมเราต้องมาพัฒนาการจัดการเรียนการสอนละสอนแบบใหม่แล้วนะคะสอนแบบให้เด็กได้เรียนรู้ด้วยตนเองนะได้สนใจแล้วหาคำถามครูให้คำตอบที่ไม่ใช่คำตอบแบบตรงเป๊ะนะคะแค่ไกด์ไลน์ให้นั่นคือการสร้างการบรรยากาศแห่งการเรียนรู้ในการจัดการเรียนการสอนในศตวรรษที่ 21 นะคะในหลายๆวิชาได้หมดเลยนะคะแล้วก็มาพัฒนาตรงนี้ค่ะครู ดิฉันขอพูดเรื่องนี้นะคะก่อนที่จะไปถึงเรื่องของผู้นำ พัฒนาครูให้ได้ทักษะเหล่านี้ก่อนเพราะว่าครูคือหัวใจสำคัญของการพัฒนาการศึกษาในหลายๆประเทศก็คือการสร้างบุคคลสร้างครูให้เป็นคนที่มีความรอบรู้นะคะสนใจใคร่รู้ตลอดเวลาเรียนรู้ตลอดชีวิตนะคะตรงนี้ถ้าสามารถพัฒนาได้ จะทำให้ประเทศชาติเราพัฒนาไปได้ไกลมากๆค่ะ นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเรามีวิธีการอย่าง การนำเสนอการเสวนาเมื่อวานนี้ใช่ไหมคะนั่นคือสิ่งที่เราจะมาพัฒนานะคะสมรรถนะของครูสมรรถนะประจำสายงานนั่นแหละค่ะคือสิ่งที่เราต้องพัฒนาตนเองเมื่อเราพัฒนาตรงนั้นแล้วไปดูที่หลักสูตรค่ะการจัดการศึกษาในศตวรรษที่ 21 หลักสูตรโครงสร้างต้องมีความเข้มข้นมีมาตรฐานแต่ให้เป็นเพียงกรอบนะคะ ให้เป็นเพียงกรอบเราจะเน้นที่การเรียนรู้ใน วงกว้างเป็นองค์รวมนะคะเรียนรู้แบบมีอิสระในการกำหนดวิธีการเรียนการสอนแต่ให้ได้ในครบในหลักสูตรแต่ไม่จำเป็นต้องสอนทุกๆอย่างให้มันเต็มนะคะเพียงแต่ว่าวางหลักสูตรให้แน่นให้ครอบคลุมเฉยๆส่วนวิธีการสอนนั้นแล้วแต่อิสระของคุณครูที่จะมีความคิดสร้างสรรค์ในการนำมาประยุกต์ใช้นะคะ หลักสูตรที่ดีควรจะเน้นเรื่องของ สภาพแวดล้อมด้วยใส่เข้าไปนะคะหลายๆที่มีต้องมีคู่กันคือหลักสูตรสถานศึกษาและ หลักสูตร สถานศึกษาและชุมชนที่ตนเองสังกัดอยู่นะคะอย่างถ้าเกิดอย่างยกตัวอย่างชุมชนที่เป็นส่วยก็อาจจะเพิ่มหลักสูตรที่เกี่ยวกับส่วยนะคะเกี่ยวกับวัฒนธรรมการเป็นอยู่อย่างนี้เข้าไปเด็กก็จะสามารถนำไปต่อยอดอาจจะถ้ามีความสร้างสรรค์ทางด้านภาษาสามารถนำเสนอผลงานนำเสนอ อย่างชุมชนสุรินทร์นะคะอาจารย์มีส่วยคือเป็นมีส่วยมีเขมรนะคะมีลาวมีไทยมีสีเผ่าสามารถนำการแสดงศิลปะเหล่านี้นำเสนอเป็นรูปแบบของภาษาต่างๆได้ก็จะทำให้เด็กเกิดความคิดสร้างสรรค์และสามารถกระจายนะคะกระจายและนำเสนอ จุดเด่นของโรงเรียนตัวเองออกไปได้นี่คือควรจะบรรจุไว้ในหลักสูตรหลายๆที่ทำแล้วนะคะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ปรับให้เข้ากับยุคกับสมัยที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะเมื่อมีหลักสูตรแล้วต้องไปดูการประเมินทุกวันนี้เราประเมินเยอะไหมคะ ท่านอาจารย์ผู้ร่วมชะตากรรมนะคะสมศเราเข้าตลอดนะคะดิฉันยังไม่ผ่านรอบ3ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นอะไรการประเมินเนี้ยในศตวรรษที่21จะ อย่างที่อาจารย์ยกตัวอย่างไปอย่างของสิงคโปร์หรืออะไรเนี่ยคือไม่ควรจะประเมินด้วยข้อสอบกลางหรือการสอบวัดผลมาตรฐานที่บ่อยครั้งหรือมีมากเกินไปวัดมาตรฐานกันทั้งปีนะคะโดยที่ไม่ได้ดูสถานภาพนะสิ่งแวดล้อมแต่ละพื้นที่นะคะบางทีข้อสอบส่วนกลางไม่สามารถไปวัดเด็กบนดอยได้ไม่สามารถไปวัดเด็กที่อยู่บนเกาะนะอยู่ชายทะเลได้นะ เขาแตกต่างทางด้านวัฒนธรรมเพราะฉะนั้นเราจะใช้ การประเมินแบบไหนที่จะ วัดได้ทุกๆสถานที่นะคะทุกๆสถานศึกษาเราจะใช้ส่วนใหญ่จะหันมาเน้นการประเมินแบบพัฒนาการเรียนรู้เสียมากกว่านะคะ นะแตกต่างไปตามแหล่งที่อยู่นะคะถิ่นที่อยู่อาศัย ทีนี้มาดูที่เทคโนโลยีสารสนเทศนะคะอันนี้คือสำคัญที่สุดค่ะเพราะว่าเป็น1ใน3ทักษะหลักในศตวรรษที่21ที่เด็กหรือผู้เรียนและ ครูบุคลากรหรือทุกๆคนในศตวรรษนี้ต้องมีนะคะสารสนเทศ คือมันเป็นปัจจัยที่ส่งเสริมค่ะอาจารย์ทุกวันนี้เราไม่ต้องนักเรียนมาเข้าเรียนทั้งหมดเนี่ย ไม่จำเป็นต้อง attend class ตลอด นักเรียนสามารถ สามารถไปเรียนรู้มาก่อนนะก่อนที่จะเข้าห้องบางทีเด็กในโรงเรียนเราเนี่ยมีอยู่น้อยโดนดึงไปเป็นนักกีฬาโดนดึงไปเป็นนักแสดงทำอย่างไรเด็กจะกลับมาเรียนรู้ในสิ่งที่เพื่อนๆได้เรียนในห้อง เทคโนโลยีค่ะเทคโนโลยีอัดวิดีโอไว้นะคะถ่ายทอดเป็นคอมพิวเตอร์ช่วยสอนไว้เด็กก็จะได้พัฒนาตนเองเวลาที่กลับจากกิจกรรมต่างๆแล้วเรียนไม่ทันเพื่อนก็สามารถนำเทคโนโลยีสื่อเหล่านี้มาเรียนรู้ด้วยตนเองแล้วก็ตามเพื่อนๆได้ทันอย่างเงี้ยนะคะ